เอาทีมเวทีมาแล้วครับพี่น้องครับ เหยียบบักแปดแสนมาเลย ย่านติดลม ขึ้นอย่างย่านสิออกได้บัดนี้ หันเขาได้ย่างบอกเลยพี่น้องพอรถมันแล่นน่วมแล้ว อย่าผ่อนอย่าผ่อนอย่าผ่อน เข้าประจำที่เลย ผมครับผมกำลังดวนนุ่งคุณมาผมพี่น้องผม วิ่งหน้าตั้งมาเลย <coughs> เยี่ยม <laughs> แจ๋วแจ๋วแจ๋ว <coughs>
เอ้ยอาจารย์พ่อตัวยัง
ฮะ
พ่อตัวยังครับ
มอดบางได้ไหนครับ ห่างกันบ่พ่อชั่วโมงหนึ่งมั้ง ของเขามันแรงจริง รถป่าอ้วนไป
แม่มันยังอยู่แบบนี้
เทียบกับพวกผมก็แน่ก่อนมั้ง
โอ้ ยประเทศนางน้ำแข็ง มันก็เปียกว่ะ
<laughs> น้ำแข็งมันจะเอามาตกอยู่นี่
น้ำแข็งเจ้าของนี่แหละล้างมือแล้วถิ่มลงมาหนีลืมคุณพ่อ
ที่ โลกกันให้ได้จะขึ้นได้
จังว่าหาเนี่ยมาลากแล้วใช่เดียวกันไปลากกระยามันจมอยู่นี่ละ
อัน แถวนั้นคือ แต่มันจมคือว่าน่ะ เพราะผมรถขนาดนั้นด่วนมาผุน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 โอ้ย เล่นว่าสิจอดว่าเป็นรถผุน ด่วนด่วนหนาคุณคุณมาผุน เล่นวันสิบ่จอดสักเที่ยวนี่ผุนผุน
เพื่อน
เหยียบอย่างเดียว
ไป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 เขาก็ไปแล้ว
อืม ไผขับคันนั้น
เจ๊ครับ
โอ้ย ทางเขามาบ่มาเขา อืม ก็คิดว่ามันสิแห้งแหละ เพิ่นก็สิคิดว่าสิตีโค้งมานำหมดแท้คันแท้หน้ามานี่เนาะ มาฟังนั่นเด้เนาะ อืม
หอมแห้งเนาะบัดเนาะ
โอ้ยคิดพ้อแต่สมัยแต่กี้ได้ยินเขาลำก่อน
ก่อนใด
นี่แหละก่อนศรีเชียงใหม่นี่
อืม
ก่อนของแม่สุเวียนมาตินี่ <laughs>
อืมพฤษภาผ่านมาต่อลม
อืม
ฝนตกลงจากจากจนเนี่ย
แม่น
ใบหญ้าบัดปงเขียวปงงามยังไง
อืม
เออโดนแล้วนี่เนาะ
แม่น
สวีวันลำเนินบ่แม่นติ
แม่น
โอ้
แม่นตัว
บางอันก็ลำคือว่าบางอันนั้น อิหยังเกาะ
บักเห็บ
บ่แม่นบ่แม่น
บักเห็บหมาตัวนี้
มันอย่าว่า
โอ้ย
ว้าเออ บักอภินันท์นี่แม่ก็ลำคือได้คือเสียงคือ
<laughs> แม่น อันเป็นน้อยๆเสียง
คือในคลิปแม่เนาะ
เป็นน้อยๆอิหยัง
อภินันท์น้อยดาวเหนือน่ะ
ดาวเหนือแหม
โอ้ย
คือซั่นนี่
คือตัวเสียงคือเราคือหยังนี่ดิ
อือ เออว่ะ
มาสร้างคือครับ
เรียนคือพร้อมหมดแล้ว
ลำมวนนี่คันมีคันมีงานมีหยังอยากจ้างอยู่ดิบางนั้นลำมวนนี่
ม่วน แสนกว่าน่ะพวกนั้น
เสียนบ่
แม่น
โอ้กับสุนิสานั่นแหม
ดังกะด้อกะเดี้ยเนาะ
มักมักเด้
หมอลำดังนี่แหม
นั่นแหล้ว มักยังวะ
มักคือมักหมอลำใส่แคนเด้เดี๋ยวนี้แม่น
เราลำสไตล์ดาวเหนือเราลำสไตล์อันสังว่าหน่อยดาวเหนือเราเป็นศิษย์
แม่นซิ่งแต่ ซิ่งแบบสมัยก่อน
แม่น
สมัยที่แรกๆเลยน่ะ
บ่ใครร้องเพลงดิ
แม่น
นั่นล่ะ
เคยหมอลำซิ่งกันที่แรกคือสวรรค์ดาวเหนือ
นี่เขาท่าอยู่ยังวะ แม่นเราเราเฮ็ดคนแรกดิหมอลำซิ่ง
แบบนี้ แม่น
เอากลองเอาหยังมาตีได้นะเราเฮ็ดคนแรกเลยเดี๋ยวนี้เรายังหนิ่งๆอยู่เด้อเดี๋ยวนี้
แม่นเราเจ็ดสิบกว่าแล้วยังลำได้อยู่นี่
วัดป่าเพชรวัดบ่เป็นวัดเก่าหรือว่าซั่น
ก็วัดเก่า
มองที่ทางลงสั้นๆลงน่ะซั่น
แม่น
พอเลี้ยวเข้ามาหน้าวัดแม่นอีหลีวะ
<laughs> จำได้แล้วเนาะ
จำได้ ปีกายนี่เขามาเล่นต่อวงไหนนะ
มื้อสุดท้ายต่อใจเกินร้อย
เออต่อใจ
อืม
แต่ว่าปีนี้ใจเกินร้อยต่อเฮา
รถบ้านเขาตาย
อืมอืม
รถบ้านเขาตายอยู่เนี่ยเนาะ
เออ
เอาเขาบ่ได้มาตั้งนี่นี่
ตั้งนี้ละพี่กายก็ได้
ก็มองนี่แหละครับนี่
ลงค่อยๆมานี่ละมองเดียวกันนี่ละ
นี่บ่ โอ้จำบ่ได้
ให้นี่ละ
ให้เดียวนี่เนาะ
ไอ้มองนี้แล้วเนี่ย
แม่นให้เดียวนี่ละ
แต่ตอนนั้นมันมีคู่ขวาง
เออ
เออ
เด้
แต่ว่าปีกายเฮามาเฮามือสุดท้ายแล้ว
แต่เพิ่นรู้
อืมอืม
แม่น
เศษกระดงกระดาษเพิ่นโอ้ยแรงๆหุ่นเพิ่นยังมาเก็บปีกายนี่
ก็หอย
อืม
เต็ม
อันใดก็อุด หอยอันนั้นก็เต็ม
อืม
เออ
ระเบิดอ่ะ
เออเออ ว่าแดงเขาฝังระเบิดไว้
เออ
ผมก็ไปใต้หนูอยู่ทางหลังพี่
เด้
ว่าเขาก็ขาด
<coughs>
เราอยากเบิ่งสดๆเต็มๆจักเที่ยอีเด้บ่ทันได้เบิ่งแกจักเที่ย
อันใด
อันอภินันท์น้อยนะ
แม่นอยากเบิ่งคือกันนี่
เบิ่งสดๆดิ
อืมอยากเบิ่งหั่นล่ะอยากเบิ่งคือกัน <coughs> โอ้ยดินมันยังดำๆอยู่เปียกๆอยู่
แข็งบ่ แต่ว่าเขาสิเอาเขาสิเอากลางตรงนั้นนะนี่หรือสิหรือสิเทมาทางพี่ซะดอก เพราะว่าบางหนึ่งผมห่วงคือตรงนี้มันมันดินมันอยากน่วม หรือเขาสิหรือเขาสิเอากลางเวทีมาจังซี่ซะดอก
กลางเวทีไว้
เพราะว่าทั้งพี่รู้สึกมันสิแก่นนะ เพราะเวพูดถึงว่าเวที
เอาหย่อนๆไหมสิ
เออก็อวยเขาให้ครับนี่ พลาก็เอาค่าเรียนนี่
ครับที่ บ่ไม่ได้ว่าพอแต่ว่าที่เงินมาเบิ่งคือคือเอาเอามากลางเวทีพี่เดี๋ยวบ่เพราะว่าตรงนี้รู้สึกว่าดินมันสิน่วม
ดินมันน่วมว่าว่าอยู่นี่คือดินบ่ทันแห้ง
กลาง
แมน
นี่ก็ได้กันนี่
เอาสิพี่
ได้ ฮะ
เริ่มจากนี้เพราะว่าสังกะสีมันมาในต้นไม้
ฮะ
สังกะสีมันมาต้นไม้
ต้นไม้นี่ติ
นี่เอาเอาเริ่มต้นจากมองผมยืนนี่ไปพี่ได้บ่
นี่คือขอบนี่ล่ะผมห่วงคือตัวนี้ว่ามันน่วมเลย
คือขางเวทีบ่
ผมมาหินมาทั้งพี่แต่ในเวทีขอมาทั้งพี่เพราะอย่างเพราะว่าดินท่านนี่มันมุบปับ
เอาเอาสมมติเอาจะจะเอาตรงกลางมันนี่บ่
ครับ เขายังไปซี่ก็ได้บัดนี้เขาเขาเออ
ยับไปอีกบ่ยับไปอีกบ่
เอาตรงกลางอยู่นี่แล้วก็ได้ครับนี่
คือ
ยับไปอีกบ่ยับไป
จุดกลางนี่
เออ
หนามาอีกขึ้นมาอีกบ่
คือคือแม่นแม่นเท
บ่นี่ควบเสียงมันนี่นะ
แม่นแม่นแม่นประมาณนั้นครับประมาณนั้น
เออเออ เสียงนิดนึง
คืออยากใช้พื้นที่มันแก่นนี่
อืม
เอาเอาจากที่เอาจากผมยืนนี่ได้บ่
ครับได้ครับได้ไปประตูครับ
ยิ่งยิ่งเข้าไปพี่เลยนะ
ครับผม
เออเอา
เพราะว่าให้มันกลางมัน
แม่นคืออย่างนี้จาก
มันกลางบ่ได้คือว่าหมหันมันรวมมันกลางบ่ได้
อย่างมันลมเอออย่าง
อืม
มันต้องย้ำมาพี่เสียงกับมาพี่เอา
มันลม เออ
แม่นเออเข้าท่าเข้าท่า
เอาสีนี้มองรวมได้ยังนี่
ทีนี้มองลม
หนีหม้องลมหนีหม้องลม
เออ
เสียงบ่แซงเสีย
เข้าใจตรงกันแล้วกันเออ
เข้าใจเข้าใจครับเข้าใจ
มาอยู่นน
คือคือทั้งหน้ากลางๆคือจะไม่หนีไปนี่คือต่าง
เอาเอาหลังมาปากไว้
บ่เป็นหยัง
ออกทั้งขาง
ข้างข้าง
ถูกกันแล้ว
ข้างหน้าผมบ่ซีเรียสดอกเอาออกมาพี่ก็ได้
ครับ
ถ้ามันเต็มนี่มันโอ้เอาเงินบ่อืดดอก
เอา เดี๋ยวนี้สังกะสีหอดใส่ หอดอาคารเลยติ สังกะสีเฮา
แม่นครับเดี๋ยวไปสั่งพูด
โอ้ยฝุ่นเหลือกินบ่ได้ซีเรียส
เดี๋ยวเอามาหอพี่แล้วพี่บ่
เอาหนาหนานี่ก็ได้หนาอยู่นี่ก็ได้
ครับ เอาเป็นว่าไปเนื้อกันเนาะ
เออเฉลียง
ครับ
เออมิกหันมิกคือซื้อสามเหลี่ยมมาแล้วรถอ่ะคือ
ไปนิดนึง
อ่า
ทางลงมาแล้ว
มันลมฝั่งนั้นมันลม
เออ
ไปยืนไปย่างเบิ่งดินมันยังเบี่ยมๆอยู่
นี่แหละให้มันเสียง เสียงเขามองหลอดไฟนี่ละเออเอาขาหลอดไฟนี่เป็นหลัก
ดินยังดำๆอยู่ซุ่มๆอยู่แหม บ่ทันได้แห้งแหม
ตรงกลางคืออยู่บนขึ้นมายื่นนี่แหละ
ผมเป็นหยังพอเดี๋ยวผมสิหาหมองแกนอยู่
โอ้แม่นพอดีบอกว่าเขาใจก็ก้างที่มาขยายออกตัวนี้ริม
บ่
ไปพุ่น
เอาริมบ่ดิ
เออ นี่เอาตัวนี้เป็นหลักอยู่นี่นี่เอาผาล้อมนี่ให้เขายิงไปพี่เอาผาล้อมเป็นหลัก
ตัวนี้ริมขานี่ขาที่ออก
กลางอยู่ที่ละ
นี่ก้างก็อยู่พุ่นละมองรถไถพุ่น
เออใกล้ยังไงก็ได้
มันรวมตรงนี้มันสิยากเขาเลย เรางานสามมือเด้หมอลำวงแรกมันหวด วงสองมันหวดอีกเลย
เอาไงดีไร
เอาตรงกลาง
คันคันได้จมนั่นแมคโครอย่างเดียวเด้ว่า
เอ้ยลองเบิ่งสิแหล้ว
แต่ว่าไม่ยังพอเดี๋ยวผมบริหารดอก
รถไถก็บ่ขึ้นเด้
บ่ขึ้นซั่นนี่บ่ขึ้นตรงนี้
อืม
แต่แต่อย่าให้เกินแต่อย่าให้เกินหมองเรา
รถหนัก
บ่ไปบ่ไปวะ
เพราะว่า รถจอมันช่วยมากบ่ได้
งาม
งานบ่ไป
แกงใส่เขียดน้อย
อืม
แซ่บ
นี่ละอยู่นี่ละนี่นาไม่ที่อยู่นี่
ว่า
เอาโอเคครับคลิปนี้ไว้ที่นี้พอแม่ในคลิปหน้าขอบคุณแฟนคลับ เอฟ ซี ที่ติดตามครับ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ด้วยพี่น้องเด้อ
เขาสิอ้อมบนต้นไม้ทั้งนอกนี่วะ
ไปแล้วครับ
ครับ